สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะ มากับรถเจ็ดที่นั่งสวยๆนะคะ เป็น ISUZU MU-X นะคะ ได้เป็นเครื่อง 1.9 CD นะคะ ชมปี 18 ราคาตั้งขายเพียง 689,000 บาทค่ะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์ค่ะว่าต้องใช้เงินออกรถจักบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหรือว่าอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่าง หรือว่ามาเมืองรถจริงใดนะคะ ที่ร้านสนุกค่าลงเก่าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแคทพาไปชมรายละเอียดนะคะ ว่าราคา 689,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาส่ำใดนะคะสภาพนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้ามีเบาไฟตัดหมอกมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ไปติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ กระจังหน้านะคะสวยๆแบบนี้ค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะลูกค้าไฟบ่แตกบ่หักค่ะลูกค้าบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสีสวยสม่ำเสมอนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สียอดนิยม สีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาเมืองในส่วนของล้อแม็กนะคะลูกค้าแม็กสภาพสวยๆค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้านี่นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นอย่างปี 22 ในส่วนของซุ้มล้อนะคะลูกค้าเดิมๆค่ะ จุดแต้มสีนะคะเดิมๆจากโรงงานสเปคเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ อาจจะเปื้อนฝุ่นนิดนึงนะคะลูกค้าเนาะพอดีเพิ่งขึ้นเมื่อกี้นะคะ สภาพสวยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวค่ะ ติดคิ้วกันสาดนะคะ แน่นๆหนาๆแบบนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ เบาจ้าประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะลูกค้ากระจกนะคะ ทุกบานเดิมแท้แน่นอนค่ะ เจ้าตัวนี้ติดฟิล์มมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ มาเมืองในโซนของเบาะค่ะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้า เบาะตึงๆแน่นๆหนาๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเมืองเบาะฟังทางผุ่นบัดนี้สวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะบ่ช้ำนะคะ ไม่อยู่ที่100,000กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้า สภาพสวยๆเนาะไม่นี่เลยค่ะ 128,681 กิโลนะคะ ไม่เดิมไม่แท้นะคะคอนโซลนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ ได้เป็นแอร์บิทค่ะพ่อแม่พี่น้อง เกียร์ออโต้นะคะหัวเกียร์สวยๆค่ะ เกียร์คันบันไดนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดิมแท้แน่นอนค่ะบ่มีการเคาะทำสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตเนียนๆค่ะ สเปคเดิมโรงงานค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะ แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าสะดวกสบายนอนถ่ายอยู่บ้านได้เลยนะคะ เบาะสภาพสวยๆค่ะ เป็นเบาะผาดนะคะ เมื่อออกรถหรือว่าเมื่อลูกค้ารับรถนะคะ แคทเก็บงานสปาให้พ่อแม่พี่น้องชุดใหญ่เลยค่ะ ได้สวยๆนะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วไม่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ รถสวยเดิมแท้แน่นอน สเปคเดิมนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าการันตี warranty นะคะลูกค้า นี่นะคะรถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะคะลูกค้าท่านใดเนาะกำลังมองหารถครอบครัวไปเที่ยวปีใหม่นะมื้อนี้ต้องจัดเลยค่ะเบาะสภาพสวยๆนะคะพับเรียบเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวดึงให้มึงนะคะ นี่ เป็นเบาะสามแถวนะคะลูกค้าเบาะสภาพสวยๆนะคะ บ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะลูกค้า สภาพสวยนะคะ คุณภาพเกรดเอนะคะ แค่แจ้งเลยนะคะ นี่นะคะมีแนวใส่อุปกรณ์ แนวใส่แนวกงแนวกินเนาะใส่แบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างนะคะถุงมือครบค่ะ นี่นะคะ มาจากป้ายแดงจังไดนะคะ ทางบริษัทหรือว่าทางร้านสนุกคานะคะ ให้ลูกค้าไปแบบนั้นค่ะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะลูกค้าหัวน็อตสวยๆนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ว่าพี่ๆสิทำอาชีพใดก็แล้วแต่นะคะ เกษตรกร พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายเจ้าของธุรกิจนะก็สามารถซื้อรถกับเซลแคทได้ค่ะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปค่ะไปขี่กันได้เลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ สภาพสวยๆไฟฉ่ำๆค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าสีบรอนเงินนะคะ สีสม่ำเสมอ สีเดิมๆจากโรงงานบ่มีกันกับสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รถบ่มีชนหนักค่ะ รถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ เช็คแหล่งที่ไปที่มาของรถได้นะคะลูกค้าซื้อสดก็ได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆเครดิตดีนะคะขับฟรีไปเลยค่ะ90 วัน ไปผ่อนอีกที่ปี 67 นะคะพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยคุณภาพเกรดเอค่ะ รับประกันนะคะลูกค้ามามึงรถจริงกันได้นะคะ รถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากแก้ไขตรงใดนะคะรีบมาเลยค่ะ เดี๋ยวแคทจัดการให้นะคะ นี่ในส่วนของหัวน็อตนะคะ แล้วก็รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้าง ทุกอย่างนะคะเดิมๆจากโรงงานสเปคเดิมโรงงานค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะไม่ต้องใส่เงินออกรถนะคะซื้อรถกับเซลแคทนะคะ มี warranty ให้นะคะ จากทางร้าน30 วันค่ะ เครื่องเกียร์เครื่องยนต์นะคะ มีบริการซอยเหลือฉุกเฉินนะคะ บริการ1 ปีเลยค่ะ รถจูงรถลากนะคะลูกค้ารถสตาร์ทบ่ติดเนาะโทรหาได้เลยค่ะ บริการฟรี 1 ปีค่ะ ห้องเครื่องค่ะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าระบบไฟต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะลูกค้า นี่ฝาครอบเครื่องนะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักค่ะ ในส่วนของเบรก ABS นะคะ สภาพสวยๆค่ะ แต้มสีนะคะ เดิมจากโรงงานรับประกันนะคะลูกค้าในส่วนของโครงสร้างเดิมค่ะ รถทุกคันนะคะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแล ในส่วนของเหลวนะคะเพราะว่าจะเป็น แบตเตอรี่ น้ำมันเครื่อง ระบบไฟนะคะ ดูแลให้ค่ะ นี่เลยแผ่นเพจนะคะ สภาพสวยๆแสดงเลขเครื่องเลขทางทุกอย่างชัดเจนค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะบ่มีการแกะกันไขค่ะ สภาพสวยๆนะคะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานค่ะ สติกเกอร์นะคะ ข้อมูลการบำรุงรักษาคำเตือนนะคะ เดิมๆค่ะบ่มีชำรุดนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลุ่มๆสวยๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่สภาพสวยๆค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะลูกค้าสภาพสวยบ่มีชำรุดบ่มีขาดค่ะ ลูกค้าได้ไปแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ราคาเพียง 689,000 บาทค่ะลูกค้า ออกรถที่เซลแคทนะคะหรือว่าร้านสนุกคานะคะ เริ่มต้นที่0 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะสงสัยว่าดาวน์เท่าใดเนาะ แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ ที่ร้านสนุกคาดาวน์0 บาทค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้เอกสารประกอบอาชีพนะคะสำนันพ่อแม่พี่น้อง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วง มีไฟแนนซ์นะคะแลนเส้นค่ะ มีบริการรถสไลด์นะคะส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วสามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะบ่ผิดประการใดเนาะผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องและก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทละกะพี่ๆทีมงานสนุกค่ะนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย